อ่าจะขับไปทางไหนก็ได้ อ่าขับขับข้างหน้าอย่างเดียวอย่าถอยหลังอย่างเดียว คือขับไปแล้วอย่าถอยหลังถือว่าเป็นการขับรถโดยถูกต้อง
โอ้ยชนด้วย
มีชนแล้วก็ไม่ว่าอีกเลยนะ ของอะไรอ่ะ
ตำรวจจราจร
โอ้ยที่ผนังมันอะไรล่ะน่ะ
บางที
รั้วน่ะตรงรั้วน่ะ
แหมมองเห็น เมื่อวานคุณยายคุณป้าก็นั่งฉี่วันนี้อะไรเนี่ย
สิ่งมหัศจรรย์
เอ๊ะ
เลนิน เลนิน อนุสาวรีย์ของเลนินเป็นอนุสาวรีย์เดียวของเลนินในขณะนี้ในโลกนี้ครับ ลูก เราทำได้หมดเลยแต่ว่าอย่างไรก็ตามที่อื่นมองลองเลนินเป็นลัทธิอ่าลัทธินี้แล้วพอเอาไปใช้แล้วไม่ได้ผล ก็
จราจรปวดหัวเลยเมื่อกี้
ทิ้งแล้วก็ลบภาพเลนินไปแต่เวียดนามไม่ใช่อย่างนั้นครับเวียดนามถือว่าเป็นเลนินเป็นคนจุดประกายกับลุงโฮ
อืม
ลุงโฮมองแนวความคิดของเลนิน
เบรกก่อนเบรกก่อน
แล้วใช้ใช้ได้ผลในสงครามเวียดนาม เพราะฉะนั้นอ่าอย่างที่ รัฐบาลเวียดนามประกาศยืนยันกับ ผู้นำรัสเซียล่าสุดที่มาเยือนเวียดนามนะครับว่า ใครที่เป็นเพื่อนกับเวียดนามแม้แต่นาทีเดียว มิตรภาพนี้จะยั่งยืนตลอดกาล ครับผมเพราะฉะนั้นถึงแม้การเวลาจะผ่านมานานแค่ไหนก็ตามหรือว่าเหตุการณ์การเมืองจะเปลี่ยนแปลงยังไงก็ตาม ในครั้งแรกที่คนเวียดนามถือว่าเลนินเป็นเพื่อนเป็นมิตรภาพเป็น ผู้จุดประกายเราก็ยังถือว่าเลนินเป็นเพื่อนอยู่ตลอดไปครับเพราะฉะนั้นอนุสาวรีย์ของเลนินตรงนี้ก็คงอนุสาวรีย์เดียวของเลนินตลอดไปครับ ครับ ยามครับ อันนี้ยาม เขียนนู้นตำรวจครับอ่า อ่า ครับ
มีชนกันตึกตักตึกตักด้วยนะหันไปยิ้มให้กันด้วย
เยี่ยม
ยิ้มเฮ้ชนกูเหรอ เป็นไงรถมึงพังไหม
ผมรถผมท้าย ไฟท้ายแตกเป็นประจำ
อ๋อไม่ว่ากันเลยฮะ
ครับเชิญแบบว่าเรา ชมปึ้ง
อ้าว
เราหันมาใครใคร
ใครไม่รู้
มา
เต็มไปหมด
ยิ้มยิ้มเสร็จแล้วเรียบร้อย
ไม่ไป
เข้าไป
บ้านผมก็ยิ้มนะครับแต่แยกแยกเขี้ยว
คือบางครั้งแบบว่าจังๆถึงว่าลงมาคุยกันหน่อยดิ
เออ
อ่าพี่ก็คือคือเกี่ยวคนเวียดนามนี่มันมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือจะโกรธแค่ไหนก็ตามขอโทษจบ
อ๋อ
คือ อ่าถ้าถ้าคนคนน้ำจะโกรธแบบว่า ลงมาลงมาคุยกัน ลงมาบอกขอโทษพี่เออไม่ได้ตั้งใจเออ
จบเลย
เออแล้วยังไงเออก็ต่างคนต่างไป
อ๋อ เออ
แต่ไม่ขอโทษไม่ได้นะฮะไม่ขอโทษ เป็นเรื่อง
เป็นเรื่อง
นะครับ แต่ว่าถ้าถ้าชนแล้วขอโทษถือว่ามีมารยาทนะ
เอ
สุสานประธานาธิบดีโฮจิมินห์
ทำไมเขารักซิโก้จังคนเวียดนาม
ซิโก้ใช่ไหม พูดถึงซิโก้เนี่ยฮะเห็นไหมฮะท่านท่านไปไหนก็ตามก็จะพูดบอกเกียรติศักดิ์
เกียรติศักดิ์เออ
อ๋อเกียร์อดิศักดิ์
เกียรติศักดิ์ใช่ไหมฮะไปไปไหนไปไหนถ้าถ้าพูดถึงคนไทยเขาไม่รู้จะพูดอะไรก็พูดเกียรติศักดิ์เลย
อ๋อเป็น
หมายถึงว่าสัญลักษณ์ความเป็นมิตรภาพ
อ๋อ
จริงๆแล้วอ่าใช่ครับตรงนี้สุสานลุงโฮ
โอ้สุสานลุงโฮเหรอเออไม่ทัน
อ่าวันนี้ใกล้ใกล้ถึงวันชาติเลยครับ
ไม่ทันไม่ทัน
ครับ
อ่านี่ไกด์
ช่วงนี้กำกำลังมีการซ้อม เอ่อต้อนรับผู้นำ
ครับผม นี่
ครับซึ่งเมื่อเช้านี้ก็ตั้งแต่หกโมงแล้วเขามี นายทหาร
ปั๊บ
นะครับเขามาซ้อมกันเพื่อที่จะเคารพศพลุงโฮในวันชาติครับ <coughs> ลุงโฮนี่เป็นจิตวิญญาณคนเวียดนามคนเวียดนามจะมาที่นี่นะครับ